Reference Premiere is a new experience, and the truth is in the listening.
ครับวันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิว Klipsch ซีรีส์ใหม่ล่าสุดนะครับ ที่กำลังร้อนแรง และขายดีที่สุดในตลาดเครื่องเสียงณเวลานี้นะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูความเป็นมานะครับ ของตัวซีรีส์ล่าสุดของ Klipsch นะครับ ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่ตอบสนองการฟังดนตรีและรับชมภาพยนตร์ เป็นรุ่นที่ปรับปรุงรายละเอียดการผลิตจากซีรีส์เก่านะครับ Reference 2 ด้วยการดีไซน์ส่วนประกอบแม้แต่มุมเล็กที่สุดอย่างพิถีพิถัน เทคนิคที่นำมาใช้ปรับปรุงถูกเน้นให้ถ่ายทอดทุกย่านความถี่เสียงได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ โดยรักษาไว้ซึ่งน้ำเสียงของ Klipsch แต่เดิม เอกลักษณ์ของ Klipsch ที่โด่งดังคือ tweeter แบบ horn นะครับ โดยแนวคิดที่ว่าธรรมชาติของเสียงสูงมีทิศทางการกระจายเสียงมากกว่าเสียงต่ำ การได้ยินเสียงสูงอย่างครบถ้วนจึงเป็นเรื่องสำคัญครับ Klipsch จึงได้นำ tweeter ไทเทเนียมติดตั้งในปาก horn ด้วยการคำนวณสรีระและการตอบสนองความถี่ที่สอดคล้องลงตัวทำให้เกิดการกระจายเสียงครอบคลุมเท่ากันในทุกมุมองศาเป็น 90 คูณ 90 องศา เพื่อให้ลำโพงตอบสนองต่อการฟังทุกรูปแบบอย่างไม่จำกัด Klipsch จึงตั้งชื่อซีรีส์ใหม่นี้ว่า Reference Premier Series ครับผม Reference Premier Series ประกอบด้วยลำโพง 10 รุ่นได้แก่ครับลำโพง front หน้านะครับจะมี 3 รุ่นนะครับ ตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ RP 280F RP 260F RP 250F นะครับแล้วประกอบไปด้วยลำโพง center นะครับ จะมีอยู่ 3 รุ่นนะครับ RP 450C RP 440C RP 250C ครับผมเราจะมีลำโพงวางขาตั้ง หรือว่าอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าลำโพงมอนิเตอร์ครับผม มีอยู่ 2 รุ่นครับ มี RP 160M RP 150M ละก็เป็นลำโพง surround ข้างหลังครับ มีอยู่ 2 รุ่นครับ เป็นรุ่น RP 250S กับ RP 240S ครับผม วันนี้เรามาแกะกล่องเพื่อให้ดูอุปกรณ์ด้านในของเจ้าตัว 280F นะครับ ว่ามีชิ้นส่วนประกอบอะไรตัวไหนบ้างครับหนึ่งครับ ตัว tiptoe นะครับที่มีมาในกล่องนะครับ ข้างหนึ่งจะมีให้ 4 ตัวนะครับผมนะครับสองนะครับ ตัวกาวนะครับรองพื้นนะครับ มีให้ 6 ชิ้นครับผม1 2 3 4 5 6ครับผม ตัวนี้เป็นคู่มืออุปกรณ์นะครับผมครับ เรามาดูตัวตู้เลยนะครับ ตัวตู้ของตัว Klipsch นะครับ หน้ากากครับ ตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ เรามาดูสเปคกันนะครับผม ดูความสูงของตัวตู้นะครับ ตัวเต้า 280F นะครับ ตัวสูงอยู่ที่ความสูงนะครับ 109.4 เซนติเมตรนะครับ ความกว้างนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ 26.8 เซนติเมตรครับ ลึกนะครับ อยู่ที่ 46.5 เซนติเมตรนะครับผม นะครับ เรามาดูนะครับ ส่วนประกอบของแต่ละตัวนะครับ ตัว horn นะครับ ตัวรุ่นใหม่เนี้ยจะเพิ่มขนาดเทคนิค horn จากเดิมนะครับ 60 คูณ 90 มาเป็นตัว 90 คูณ 90 นะครับผม เพื่อช่วยให้เพิ่มกระจายเสียงได้กว้างไกลขึ้นและออกแบบ horn ให้มี คลื่นดีขึ้น เน้นเรื่องความสดกระจ่างและพละกำลังของ dynamic ครับผม เรามาดูนะครับ วูฟเฟอร์นะครับของเจ้าตัวนี้นะครับวูฟเฟอร์ ขนาด 8 นิ้วนะครับ 2 ดอกนะครับผม ใช้วัสดุผสมระหว่างทองแดงกับเซรามิกที่แข็งแกร่ง ทนแรงกระทำและติดตั้งไว้คอยไทเทเนียมช่วยขยับตัวให้ เที่ยงตรงและให้เสียงสะอาดโดยคำนึงถึงความถี่ต่ำเป็นพิเศษครับผม เรามาดู tweeter นะครับ tweeter ใช้ LTS ที่ออกแบบ phase plug ใหม่ให้ทะยานความถี่สูงมากขึ้น เน้นเป็นพิเศษให้กระจายเสียง ดนตรีและซาวด์แทร็กภาพยนตร์ระดับ High Def LTS ติดตั้งในซีรีส์เป็น tweeter ที่ล้ำสมัย เป็นอันดับต้นๆที่Klipsch ภาคภูมิใจอย่างยิ่ง มีมาเป็น baffle นะครับ หันมาใช้ผนังตู้ MDF เพื่อลด resonance แทนการใช้พลาสติก ABS เหมือนรุ่นเก่า และลบเหลี่ยมภายในตู้เพื่อลดอาการเสียงแตกพร่าครับ grille น่าจะเป็นแผงปิด หน้าที่แข็งแกร่ง ยืดหยุ่นตัวดีและยึดติดกับแผงหน้าด้วยแม่เหล็กที่มีส่วนช่วยให้เสียงกระจายตัว การ fine tune เสียงด้วยแผงหน้าเป็นเทคนิคที่Klipsch ไม่มองข้ามครับ เรามาดู port ด้านหลังครับ
อืม ข้างหน้าเนี่ยพี่
port ด้านหลังครับ ตัวนี้จะติดตั้ง port นะครับ ช่วยผลักมวลอากาศในตัวตู้สู่ภายนอกให้เร็วทำให้เสียงทุ้มลงลึกมีน้ำหนัก โดยเกิดลมผันผวนน้อยที่สุด มาดูนะครับ สเปคของKlipschตัวนี้นะครับ วัตต์ขับอยู่ที่ 150 วัตต์ peak อยู่ที่ 600 วัตต์นะครับ ความไวอยู่ที่ 98 dB นะครับผม ตัวนี้ลงลึกถึง 32 เฮิรตซ์ถึง 25 กิโลเฮิรตซ์นะครับผม ช่องต่อตัวนี้จะเป็นไบวายนะครับ ช่องต่อเป็นสี่ช่องนะครับผม Klipsch ตัวนี้มันจะน่าจะเอียงนิดหนึ่งนะครับ ฐาน ครับเอียงขึ้นนิดหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็มาทำความรู้จัก เจ้าตัว Klipsch RP280F เพียงเท่านี้นะครับ หรือถ้าสนใจรายละเอียดหรือต้องการทดสอบฟังเสียงและข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Sound Republic ครับผม
Reference Premiere excels at that because it will reproduce the elements of your favorite record or your favorite movie with power and with dynamics and with a strength and an emotion you've never heard before.